ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถกระบะยอดนิยมอีกสักหนึ่งคันครับ คันนี้เป็นรถกระบะ ISUZU D-MAX ครับ รถเป็นปี 2005 นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ครับ เครื่อง 3.0 ดีเซลคอมมอลเรลครับ มีเทอร์โบนะครับ ตัวนี้ขับดีครับ เร่งแซงอัตราเร่งดีมากครับ ช่วงล่างไม่มีผุนะครับ คัสซีสวย สีสันรอบคันมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยครับ ผมตีให้ 80% นะครับ สีโดยรวมทั้งหมด ภายในมีแอร์หลังนะครับ แต่ว่าเจ้าของไม่ได้ต่อไว้ครับผม เคลลี่บอยแจ้งลงเล่มเรียบร้อยแล้วครับ สีสันยังดูดีนะครับ รอบๆคันถือว่ายังดูดีเลย ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่ของเดิมจากโรงงานมาเลยครับผม เลขไมล์วิ่งไปแค่ 236,000 กิโลเท่านั้นครับ เป็นเกียร์ออโต้แท้นะครับ ไม่ใช่แปลง ภายในสะอาดสะอ้านครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยครับผม ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ด้วยครับ ขับง่ายครับ ขับสนุก รถไม่อืดนะครับ เร่งแซงทันใจครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบหมดเลยนะครับ 2 บาน แม็กยางยังดูดีครับ ยังใช้งานได้อยู่ครับ เครื่องเงียบครับ ไม่มีเคก ไม่มีปัญหาความร้อนนะครับคันนี้ การันตีครับ น็อตฝากระโปรงหน้าไม่เคยขยับครับ ไม่เคยชนฝากระโปรงเดิมครับ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพที่ดีครับผม เครื่องแห้งครับ ไม่เยิ้มนะครับ คันหน้าเดิม น็อตไม่เคยแกะเลยครับ ดู สีแต้มจากโรงงานอยู่ครบหมดเลยครับ ท่านใดหาใช้งานมาชมตัวจริงได้นะครับผมแถวบางกรวยศาลากลางนนทบุรีนะครับ เป็นเขตติดต่อกับมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายานครปฐมนะครับ สนใจยังไงโทรมาสอบถามผมก่อนได้นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ